นั่นมันปลาหอกมันปลาแล้วทำไมมันปลาทำไมมันปลาเร็วอย่างเงี้ย
เรียบร้อยครับ
มานาหมดอะ กูโหดได้อะกูโหดได้แต่กับบอทอะเจอคนกูก็
นะครับสำหรับรายละเอียดเกมเอ่อ Resident Evil หก นะครับ ก็ถาม Star Breaker เอานะครับ เรื่องเรื่องรายละเอียด
เพราะว่าเครื่องของ เครื่องของ Chicken Gamer เขารับไม่ไหวครับ
นะครับสำหรับผมก็ได้แต่ เอ่อ ยังไงอะบรรยายเท่าที่บรรยายได้ไง ประมาณว่าแนะนำอะครับ
ก็แต่ว่าถ้าใครอยากให้มันแบบเข้าใจเลยอ่ะ ก็ ลองไปสืบลองไปถามพี่พี่คิวเอ็กคอร์สเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยอย่าเอาชื่อเขามาอ้าง
แม่ง
ไปไหนสุด
นะครับสำหรับใครบางคนที่คิดว่าแบบ เออ เฮ้ย รายการมึงอะ Chicken Gamer ทำไมมึงถึง cast เกมเก่าๆนะครับ เพราะว่า เออบอกว่าเกมเก่าๆทั้งหลายเนี่ย
มันจะไม่ได้แบบเก่าเสมอไปนะครับ
มันก็ไม่ได้เก่าเสมอไปนะครับก็แบบว่าอาจจะมีความมันไง
มีคนอยากดูเหมือนกันแหละครับ
แต่พวกคุณก็อาจจะไม่รู้ว่ามันมันยังไง
อุ้ยเกือบตาย
นะครับ ต้องลองเล่นดู
จะถามว่าเกมเก่าบางเกมคุณก็ไม่เคยเล่นด้วยซ้ำไปครับ
ครับผม เกมเก่าเกมใหม่มัน
เราจะต้องบอกแบบนี้ครับ
มันไม่สำคัญ <laughs> ไม่สำคัญในการ cast นะ มันอยู่ที่เนื้อเรื่อง
อยู่ที่เราอยาก cast หรือไม่ครับ
เออแล้วก็ เออ แบบว่า เอ้ย เรา cast เพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเผื่ออาจจะมีคน
เรา cast เพื่อความสนุกครับ
เผื่ออาจจะมีคนแบบยังเล่นเกมเก่าๆอยู่เงี้ยครับ จะได้รู้แนวทางว่า ไปต่อยังไง อย่างเช่น Devil May Cry สามครับ
แต่อันนี้ผมอัดไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยอ่ะแล้วกูแปลงเป็นเสือทำไมวะ
อุ้ย อะไรวะ ตกใจ ได้ยินเสียงเลย นี่อะไรครับ มันเป็นท่าอะไรครับ มันเป็นท่าอะไรครับ
เป็นเสือครับอันติอะ
อันตีอะครับ ทำไมอันตีมันเป็นอย่างเงี้ยครับ เฮ้ย
ก็กูเป็นเสือ
พูดคำเดียวกูเป็นเสือ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
กูไม่ใช่มานาเว้ย
ยังครับเดี๋ยวแป๊บนึง
คือต่อให้กูไม่ออกของกูก็สู้มึงได้
ต้องต้องให้มันโผล่มาก่อนครับ ต้องให้มันโผล่มาก่อน อุ้ยกะถูกอะไรจะบวกได้นะมิดนะ
โอ้ย ชิบหายแล้ว
จะไปเข้ามานะคะ
อ้าวยิ้มบ้าไปเนี่ยกูยิงใส่กูยิงให้เพื่อน โหน้ำใจเหลือเกินครับตอนแรก เฮ้ยมิดฟอร์จูนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรียบร้อยครับ
นะเพราะผมรับ cast เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อออฟไลน์ออนไลน์อะไรต่าง
ถ้าออนไลน์ถ้าเรา cast ก็คือแบบเราจะไม่ cast แบบเจาะจงครับเรา cast แค่แบบสอนเอออย่างนี้ทำไง
ๆครับ
คือเราจะไม่ได้แบบพวกพี่เอกเขานะเพราะเพราะเรากากครับ
โอ้
ยอมรับครับว่าเราทำอะไรไม่ได้เหมือนเขาหรอกแต่ว่า
ครับ
ยังไงอะ
เวลาเวลาก็ไม่ใช่ว่าไม่เล่น
ครับเวลาเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะครับ
อุ้ย
ถ้าไม่ใช่ปิดเทอมครับ
เกือบเกือบตาย
คนเราเอาเวลาทำอื่นได้เยอะครับ
เออ
ครับผม ปัจจัยหลักในการ
อ่ะคุณ
cast เกมคือหนึ่งครับไม่หวังผลอะไรมากมาย คือแบบไม่ต้องหวังว่าเฮ้ย
คุณถอย
จะมีคนดูอะไรไหม นั่งบ่น
ถ้าคุณอยากดังครับคุณใช้บัตรเครดิตครับเชื่อผม
ครับผม <coughs> บัตรเครดิตเออชั่วโมงละเท่าไหร่วะ
ไม่ คุณอยากดังคุณต้องเปิดลำโพงดังๆครับ
อืมนั่นแหละครับคำนี้นะครับ <laughs> ที่กูรอมานาน นะครับ step ผมนี่มันต้องมาอย่างนี้
โอ้
ตบเด็กแต่หมาทำผู้หญิงต่อยสวยแก่รังแกคนท้อง
นะครับถ้าผมสังเกตนะครับถ้าเกิดผม ผมมาเล่น L จริงๆเนี้ย ผมจะชอบแบบออกรองเท้ามันวิ่งไวๆก่อนนะครับ
มันเป็นตั้งแต่สไตล์คนครับแต่ว่าถ้าคุณเล่นจริงคุณห้ามออกนะครับเพราะว่าคุณจะกากทันที
เออครับผม กูก็ไม่รู้ว่าทำไมครับแต่ว่ามันติดดีนะ
เปลืองตังค์
คือแบบว่ามันออกจนมันติดแล้วอะ
ช่างมันครับเราเล่นผมก็เล่นคนมั่งเล่นบทมั่งแล้วแต่อารมณ์
ครับผม แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเคยไปเล่นคนมาแล้วลองเล่นแบบว่า <laughs> ไปเล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ย ตอนที่แบบว่าโดนด่าบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตไป
ก็เหมือนผมเลยครับ เล่นตัวแรกที่ผมเล่นเลยนะครับที่แบบเล่นแล้วโหดก็คือมาสเตอร์ยีครับแนะนำให้ทุกคนเล่น เล่นง่ายที่สุดในเกมมั้ง
โลก
ง่ายมาก
คือแบบแม่งจะมีช่วงหนึ่งอะบั๊กคือแบบว่าเดินไปเลือดไป <laughs> มันโคตรบั๊กเลย นะครับแต่ตอนนี้เขาแก้หมดแล้วนะครับไม่รู้จะเป็นอีกเปล่าอะไรนะอมตะยี่สิบยี่สิบวิโอ้โหไอ้สัตว์ใครจะไปโหดอย่างนั้น
คือผม
เออแดกเนี้ย
หิว
เรื่องเรื่องเรื่องกินไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่เรื่องชีวิตรอดนี่เรื่องใหญ่
What the fuck อ่ะ
What the fuck
เย้ย โดนคว่ำเลย
เฮ้ย โอ้ย เกือบตายกู
ไอ้เหี้ยโซน่า
เดี๋ยวหยุด ชึก
โอ้โห
โอ้กาก
แทบตาย
ลูกกระสุนกู
อ่ะหิวให้
นี่ครับ ยอดเจ๋ง
โอเค
นี่นะครับเรามาดูเกมกัน
ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ออกคลิปครับผมเก็บตัวเงียบครับออกแค่บางคลิปครับ
ครับช่วงนี้ผมก็จะทำโฆษณาเกมนะครับไปช่วงหนึ่ง อาจจะไม่แคสเกมเท่าไหร่ บางคนก็ดูแบบเอ้ยพี่พี่จะพี่จะทำมาเล่นเหรอ ทำแบบว่ายังไงนะคล้ายๆเหมือนเปิดรายการอย่างเงี้ยก็แบบเออพี่จะทำมาเล่นเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งก็ใช่อยู่ครับแต่ว่า <laughs> มันไม่มีงบที่จะไป ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่า
คุณใครตายดิ
ล้างล้างรอเลย
เอาให้ตาย no ตายเลย
ตายเลยเออ ไอ้ขี้โอ้โหออกได้ละแม่งออกอย่างโหด นะครับคนที่คนที่เขาโหดจริงนี่เขาต้องออกอะไรบ้างครับคุณทัศน์ครับ
ได้หมวกไหม ไม่รู้ครับแล้วแต่คนจะออกครับ
อ่า
คือบางตัวผมก็ไม่รู้นะผมแล้วแต่ผมเลย ก็ถ้าสำหรับตัวคุณครับเน้นตีไวดูดเลือดครับสองสองอย่างเนี้ยคุณมีคุณโหด ตีไวคิดที่เข้าดูดเลือดครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวจะพยายามออกกันแล้วกัน อ่า
ผมว่าคุณออกศึกนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ
มารักถึกกันเลยครับ
ครับผม
อ๋อ ถ้าเป็นวารัสไม่ถึกครับวารัส
มาละมาละไม่ถึงครับมาละมันไอ้นี่อยู่แล้วมันเน้นเน้นเลยนะ
แคลรี่ แคลรี่อะ แคลอรี่ต้องลดไว้นะครับ
ฉันไปทางนี้
เนี่ยครับผมสามารถเข้าไปสามชุดทีเดียวตายครับ
โอ้โหมิดแม่งเล่นแล้วอะมิดฟอร์จูนอะ
อ๋อ
คือไม่อยากง้างอะ ง้างแล้วกลัวไม่ถึง
ไม่ได้แดก
เอออย่า
อื้อหือกูโดนกัดอีกแล้วครับ
นับการเล่น การเล่นแอลแบบว่าเล่นกับคนอื่นเงี้ย นะครับขอเน้นอย่างเดียวคือไปกับเพื่อนนะครับอย่าไปคนเดียว ไปคนเดียวนี่แม่งไม่รอดแน่ กลัว
ก็ถ้าเล่นอย่างเงี้ยอย่าทำแบบผมครับผมรัก
นะครับอาจจะโดนด่าได้โดนพวกแบบว่าเทพด่าได้
ก็อย่างที่ว่า ชึก เนี่ยครับ นี่ตัวอย่างครับไม่ได้ไม่ได้ร้านอะไรครับตัวอย่างครับ
นะมันเป็นตัวอย่างในการสาธิตที่เหมือนจริงครับเสมือนจริง
<laughs>
โคตรเหมือนเลย
ชึก
เฮ้ยใครโทรมาแม่โทรมา ฮัลโหลครับ อ้ามาแล้ว ก็มันเริ่มเริ่มจะหายไปหน่อยแล้วเนี่ย
เยสแบงค์วงแคส
ป้าว่าป้าว่าไม่ต้องไปหรอกไงก็ต้องเดี๋ยวเขาให้ยาแก้แพ้มาแล้วผมก็แบบว่าเออลองดูก่อนถ้าเกิดมันขึ้นมาอีกอะไรอีกก็ไปเลยรอบที่สอง แต่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยมันแบบว่าเอ้ยจากเม็ดแบบตุ่ม เป็นตุ่มเยอะอย่างเงี้ยคือแบบมันเริ่มเล็กลงละ ก็แสดงว่าดีขึ้นแล้วแหละ ตอนนี้ก็มีบอๆมีแบบคันบ้างไม่คันบ้างคุณเนี่ยคุณเปิดพัดลมเบอร์สองจอยเนี่ย แม่งร้อนจริงเนี่ยไม่ได้โม้ คือแบบอย่างร้อนนะบ้านเรา
โอ้ได้แต่ skill point
กินแล้วสองเม็ดเดี๋ยวรอนอนอีกทีนึงต้องกินสองเม็ด อืม ภูมิก็ทาทำไมไม่ทา